สวัสดีครับสวนบ้านน้อย J Five Farm ครับผม เป็นที่รู้กันดีนะครับว่ามะนาวแป้นรำไพเป็นมะนาวที่ ผลผลิตค่อนข้าง อร่อย เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ มีกลิ่นหอม น้ำเยอะเปลือกบางนะครับ แต่วันนี้จะพามาดู มะนาว สายพันธุ์ใหม่ นะครับ เป็นแป้นรำไพ2นะครับ อันนี้เป็นแป้นรำไพ2ที่สั่งมาจากตัว สวนมะนาวแป้นท้ายไร่นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งเขาเคลมว่าเป็น ผู้พัฒนาสายพันธุ์นะครับ ค่อนข้างทนโรคมากขึ้นจากแป้นรำไพเดิมนะครับผม ซึ่งผมก็ได้สั่งกิ่งตอนมา 5 กิ่งนะครับ เพื่อที่จะนำมาทำการปลูกนะครับ ทดลองนะครับว่า จะเป็นอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่า ซึ่งก็จะมาปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่งดินที่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นดินที่ ปลูกมะนาวมาก่อนนะครับ ซึ่งปลูกมา ก็ ดินที่อยู่ในนี้ก็ประมาณเกือบ10 ปี 10 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือแต่คือจะทำการคลุกดินใหม่นะครับ ก็ทำการขุดดินข้างในนะครับ เพื่อที่จะทำการผสมอินทรีย์วัตถุเข้าไป เพื่อ ปรุงดินนะครับปรุงดินใหม่นะครับ ดินก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ปลูกพริกปลูก เลมอนอะไรประมาณนี้ครับ ก็พยายามใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรเข้าไปบ่อยอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกเท่าที่มีนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปประมาณครึ่งกระสอบนะครับ แล้วก็ แกลบดิบนะครับ ก็ผสมคลุกเคล้ากัน ประมาณหนึ่งนะครับ ผมจะ เน้นว่า ให้ดินมันซุยก่อน แล้วก็ไอตัวพวก แกลบดิบ ที่เราผสมเข้าไปก็พยายามเกลี่ยๆออก ขอบวงบ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งตอนที่สั่งมาแล้วก็ชำไว้นะครับ ผมก็จะทำการ เด็ดไอตัวยอดที่มันโผล่ออกมาเนี่ยครับ ข้างล่างก็คือพยายามเด็ดออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เราจะไว้ทรงพุ่มไม่ให้มัน แตกกิ่งจากด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้กิ่งด้านล่างโปร่งนะครับ ลมผ่านได้สะดวกมันก็จะทำให้ ไม่เกิดการสะสมโรคหรือแมลงนะครับผม ใบที่ติดมาพร้อมกับกิ่งตอนก็ สามารถเด็ดออกได้หมดนะครับ แต่ก็จะเหลือไว้สักหน่อยนะครับ ก็คือ รอให้ใบ ที่ ยอดที่ มันจะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยให้มัน สามารถปรุงอาหารได้ก่อนนะครับถึงจะ เริ่มริดใบที่อันนี้ออกนะครับที่ติดมากับกิ่งตอนออกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการลงปลูกธรรมดานะครับก็คือชำไว้ประมาณสัก2สัปดาห์ ก็พอเอาออกจากกระถางก็จะมีเห็นราก ค่อนข้างเยอะแล้วพอสมควรนะครับ อาศัยก็ ลงปลูกประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะทำการ หาไม้เพื่อมาค้ำนะครับเพราะว่า ต้นมันยังเล็กอยู่เวลาลมมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวรากมันโยกนะครับแล้วมันจะทำให้ ตัว กิ่งตอนที่เราปลูกลงไปเนี่ยมัน ชะงักนะครับ นะฮะ พอ ปลูกเสร็จก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ผมก็จะรดให้ท่วมเลยเพราะว่าปุ๋ยคอกที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นปุ๋ยขี้วัวแห้งนะครับ แล้วก็แกลบมันก็จะเป็นลักษณะของแกลบดิบซึ่งมันยังไม่อมน้ำนะครับก็คือให้มันอยู่ในเนี้ย ก็คือให้มัน ให้น้ำมันขังก่อนแล้วก็มันจะได้แทรกซึมเข้าไปในตัว ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกกับแกลบดิบนะครับ เมื่อผมเดินระบบน้ำไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับรดน้ำเสร็จอะไรเรียบร้อยก็จะทำการคลุมฟางนะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้คลุมฟางมัด ต้นที่ เราปลูกไว้ไม่ให้มันโยกนะครับเพื่อการเจริญเติบโตที่ไม่ชะงักนะครับ ไอ้ส่วนตัว ที่มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับเราก็สามารถไว้ได้ แล้วแต่ว่าเราจะไว้กิ่ง ทรงประมาณไหนนะครับ การนี้แหละครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่า จะเป็นลักษณะไหนสำหรับผลผลิตนะครับแต่คือเบื้องต้นก็คือ เราทำการปลูกประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ จะทำการรดน้ำแล้วก็ดูแลไป นะครับถ้าเกิด เป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างก็จะทำการขยายต่อไป นะครับผม